สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาพี่วาสนา family นะครับ ฝนตกแล้วครับ อากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ น้องนาตยาเล่นขี้โคลนแล้ว ชอบมากครับน้ำฝนนะครับกับช้าง ชอบเล่นน้ำฝนเล่นโคลนมากๆเลยนะครับ ขอให้ฝนตกเถอะครับ เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ขนาดฝนตกยังให้ทานนะครับ ยังให้ทานหญ้าเลยนะครับ แม่ควรเห็นช้างทานอาหารดีก็ดีใจนะครับ โยนให้ได้ทั้งวันครับ ขนาดฝนตกยังโยนให้เนาะ อุ้ย หักกันแห้งแพ่งกันหลาย ตกซ้ำนี่ก็พ่อละ วาสนาเอ้ยจะแม่นกินหญ้าคำใหญ่ ขอบตาเริ่มจะดำแล้วครับพี่วาดนะครับ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเหมือนคุณยายถุงเงินเลยครับ ขอบตา ขอบตาเริ่มสีดำขึ้นดำขึ้นเท่าซุมือนะครับ เหมือนแพนด้าขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ พี่วาด อากาศเย็นดีสบายมากเลยครับ ไม่ตกหลายวันแล้วครับ ไม่ตกมา สิบกว่าวันแล้วครับ น่าจะเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ตกลงมา ชื่นชุ่มฉ่ำมากเลยครับ ดีนะครับ หญ้าก็จะได้เกิดสวยๆนะครับ ดูพี่วาดครับขอบตาเริ่มจะดำขึ้นทุกวัน <laughs> ทุกวันนะครับ โอ้ย กินเป็นตาแสบครับพี่น้อง ดูบรรยากาศฝนตกครับน้ำก็จะเริ่มขังนะครับ รอการระบายครับน้ำรอการระบายนะครับ ต้นไม้สดชื่นนะครับ อาขนาดฝนตกก็ยังให้กินนะครับ ถ้ามีอาหารนี่กินได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะครับ ช้างคือเขากินได้ทั้งวันนะครับขอให้มีอาหารนะครับ ขอให้มีอาหารนะครับ ยอมรับเลยว่ากินได้ทั้งวันนะครับ ไม่มีปฏิเสธว่าจะไม่กินไม่ทานนะครับ ดูครับ ดูบรรยากาศนะครับพี่ๆครับแม่ๆครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆสวนครับไปอยู่ใน ในโรงช้างไม่ได้ครับเพราะว่าวันนั้นต้นไม้ล้มทับโรงช้างนะครับแล้ว เสาเอ็นนะครับ พ่อควรเลยยังไม่กล้าให้ สองสาวเข้าไปอยู่นะครับ วันนั้นก็ทั้งฝนทั้งลมนะครับ โชคดีครับที่ล้มใส่ตอนกลางคืนนะครับ ครับ ขนาดฝนตกนะครับนี่ครับ ทานอาหารขนาดนี้นะครับโอ้ยถ้ามี ที่อยู่ดีๆนะครับมีโรงช้างมีที่สะอาดสะอาดนะครับก็ จะทานดีมากเลยนะครับ ตอนนี้พ่อควานก็ต้องพยายามย้ายที่บ่อยๆนะครับย้ายที่ให้ สองสาวอยู่บ่อยๆนะครับ เพื่ออ่าความสะอาดนะครับ บางทีที่ตรงนี้แฉะปุ๊บ ก็จะย้ายมาอยู่ประมาณนี้นะครับหรือว่าไม่งั้นก็จะอยู่ฝั่งตรงอีกข้างหนึ่งนะครับ ที่จะแห้งๆนะครับทำความสะอาดง่ายๆนะครับ จะไม่ให้จะไม่ให้เขาอยู่ที่แบบ น้ำขังจนเกินไปนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ มาดูพี่วาดเริ่มจะขอบตาดำ <laughs> ดูไปดูมามองไปมองมาเพิ่งรู้นะครับ ว่าพี่วาดเริ่มจะขอบตาดำนะครับ เหมือนคุณยายถุงเงินนะครับ ตอนนี้ก็ยังลินอยู่นะครับ ฝนยังลินโปรยปลายโปรยปลายอยู่นะครับ แต่ว่าดีที่ตกไม่หนักนะครับ น่าจะตกหนักอยู่ทางนู้นนะครับ ทางเขาชีจันทร์น่าจะตกหนักนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ นาตยาก็เล่นดินเล่นโคลนนะครับ ขอให้ฝนมาเถอะครับ เดี๋ยวนาตยาก็จะขุดบ่อแล้วครับ โอ้โห เมื่อวานไปเกี่ยวหญ้าใบข้าวมาให้นะครับ ไม่ยอมทานนะครับ ก็ทานครับ แต่ทานไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนอาหารให้อีกนะครับ พอเปลี่ยนอาหารให้ก็รู้สึกว่าทานดีครับ วันนี้ทานทานอาหารได้ดีมากนะครับ ทานแบบไม่เหลือเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับแม่ๆครับ ไปแล้วสิบหมื่นก็ไปหาอาหารนะครับ พอฝนตกก็ไปกินแมงกินอะไรนะครับ กินปวกกินแมงนะครับ เล่นขี้ดินอีกแล้ว ของมักเพิ่นนะครับ พี่วาดนี่จะไม่ค่อยเล่นเล่นโคลนเท่าไหร่นะครับ แต่เล่นดินเก่งมากครับ ปาดม่วนเอาม่วนเอาครับ ยามประท่านเพิ่น คลิปนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ แม่ๆที่เข้ามาติดตามนะครับ น้องนาตยาพี่วาสนา ที่กำลังเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ วันนี้มาชม น้องนาตยาพี่วาสนานะครับ เริ่มจะขอบตาครับ <laughs> ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แม่ๆครับ วันนี้สวัสดีครับ